สวัสดีครับ ขอสรุปเลยนะครับแบบสบายๆเลยสำหรับพวกเราที่หยิบกระดาษปากกามานะ แล้วมา ผ่านบทเรียนต่างๆ เพื่อมุ่งไปสู่การที่จะเราเจอคำตอบของชีวิตที่ดี ของการร่วมใช้ชีวิตที่ดีเนี่ย มันก็จะเป็นคำตอบที่ใช่ที่ยกระดับพัฒนามาตามลำดับของเรา อ่ะตัวอย่างผมเองนะก็ใช้ชีวิตไปตามปกติใช้ไปเรื่อยเลยก็จะมีทั้งดีและไม่ดีบางทีเรา ไปคิดเรื่องไม่ดีจนเครียดก็เคยเป็นมาแล้วนะครับแค่คิดเรื่องไม่ดีของคนอื่น คิดนานๆมันก็ทำให้เราเครียดนะครับทุกท่านครับแต่การที่เรารู้ว่า เราจะพัฒนาคำตอบที่ใช่อย่างต่อเนื่อง อย่างการเปลี่ยนแปลงชีวิตผมได้จริงๆนะแน่นอนมันมีหลายหลายอย่างนะแต่ถ้าเป็นตัวอย่างบทที่ 5.2 เนี่ยคือการที่ตอนนี้รู้เลยว่า เราต้องมีใจเย็นๆแบบพิเศษ เราเข้าจุดได้ดีเราเห็นคุณค่าของตัวเลือกที่เราไปเข้าจุดไปเริ่มไปทำนั้น เรามีคำตอบดีๆสำหรับการที่เราจะอยู่ได้นานกับตัวเลือกที่ชัดเจนนั้น แล้ว เรารู้ว่า เราจะเข้มแข็งขึ้นเราจะดีขึ้นเราจะเก่งขึ้นอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ใช่คนเก่งคนดีนะครับแต่การที่ไปทำบ่อยๆทำเป็นชิ้นเป็นอันบ่อยๆ มีข้อแตกต่างครับเมื่อเทียบกับการที่เราใช้ชีวิตไปเรื่อยเราแค่อ่านหนังสือไปกาข้อสอบ กับการที่เราเคยทำได้เคยทำถึง กับการที่บางครั้งเนี่ยเราไม่ทันได้นึก แต่ใจเราเสียไปแล้วหรือเราแค่ใจลอยๆไปนะครับซึ่งทั้งหมดนะครับ ก็อยากให้ไปเจอคำตอบที่ใช่ในแบบของท่านเอง การที่มาเจอว่าอ๋อ กิจกรรมคุณภาพเนี่ยสำคัญมากๆหลักของการที่เราไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านไปแต่เราเข้าสู่กิจกรรมคุณภาพ การที่เรา จดจ่อฝักใฝ่อยู่กับคำว่า ลงตัวได้ดียิ่งขึ้น ก็คือหมายเลข 4.1 ถูกไหมครับก็ต้องย้อนกลับไปดูจากวิดีโอหมายเลข 728 อยากให้ไปลองจริงๆนะครับด้วยความรักจริงๆนะเพราะว่ามันคือคำตอบที่ใช่ของท่านเอง อย่าง 4.2 เนี่ย จุดเปลี่ยน คือใจเย็น มาเข้าจุดได้ทันที แทนที่จะงงๆ แทนที่จะงงๆแทนที่จะไป ดูทีวี ไปเดินออกกำลังกายดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับแทนที่จะ มันไม่ง่ายกว่าที่มันจะติดเครื่องกว่าที่มันจะดีได้ โอเคความเข้มแข็งคุณสมบัติดีๆที่แท้จริงเกิดจากการที่เราไปเคยทำได้ทำถึงเป็นชิ้นเป็นอันบ่อยๆอะไรประมาณนั้นนะครับ การที่เรารู้ว่ากิจกรรมคุณภาพสำคัญนะครับการที่เรารู้ว่าใจที่จดจ่อฝักใฝ่ ย้ายมาบ่อยๆในคำว่าลงตัวยิ่งยิ่งขึ้นอันนี้ผมไปลองมาแล้วจริงๆ ก็ลองมา ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละนะครับก็ลองมาโดยตลอด จากนั้นครับผมมาเจอบทที่ 4.2 นี่แหละเป็นคำตอบที่ผมเชื่อมั่นว่า ถ้าเราไปฉลาดรักษารักษาคืออะไรอ๋อ ไปวิ่งวันเดียวมันไม่เป็นผลหรอก แต่ถ้าเรารักษาการไปวิ่งทุกวัน โอ้โหมันจะมีผลอย่างมาก การที่พระบาทสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากที่พระองค์ท่านบรรลุธรรมไปถึงระดับหนึ่งละ เผยแพร่ศาสนาไปถึงระดับหนึ่งแล้วพระองค์มีพุทธกิจวัตรที่ชัดเจน ก็คือ มีสติในลมหายใจตลอดเจริญฌานตลอดนะครับแล้วก็ หาคนที่จะเป็นเนื้อนาบุญ ในการที่ท่านจะไปเผยแพร่ธรรมอะไรประมาณนั้นนะครับทุกท่านครับ เรารักษาได้ทุกอย่าง ประเด็นเป็นอย่างนี้ครับยิ่งถ้าคนย้อนกลับไปดูสัก 10-20 วิดีโอก็จะรู้ว่าการที่เราไปสร้างจุดดีๆเอาไว้สร้างสภาวะดีๆเอาไว้อย่างเช่นเราไปออกกำลังกายทุกวัน จนเราสามารถออกกำลังกายได้ดีแทนที่เราจะคิดมาก แต่เราย้ายมาเลยเราไม่คิดมากอีกแล้วเราย้ายมา มีคนทำให้เราอกหักใช่ไหมไม่คิดมากย้ายมาออกกำลังกายแบบดีๆดีกว่า ไม่ได้บอกว่าให้ไปออกกำลังกายแบบดีๆนะครับแต่มันคือการรักษาการที่เราไปวิ่งวันแรกแล้วเราไปวิ่งทุกวัน รักษาการที่เราจะไม่ ปล่อยให้ความคิดหรือสภาวะ ความง่วงความเมื่อยล้า มันอยู่นานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดตัว เราย้ายจากสภาวะที่ไม่ดีมาสู่สภาวะดีๆดีกว่าแล้วรักษาสภาวะที่ดีไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะรู้ได้เองมันจะงอกงามมันจะติดเครื่องมันจะไปต่อได้เอง นะครับ ตรงนี้แหละคือคำตอบอย่างเช่นถ้าเราอยากรวยใช่ไหม เราไปสร้างนิสัยรวยไปฝึกกำหนดออกแบบวินัยจนกลายเป็นกิจวัตรจนกลายเป็นนิสัยก็จะกลายเป็นนิสัยรวยเราอยากเป็น ครอบครัวเป็นหน่วยงานเป็น กลุ่มคนที่ดีเรามากำหนดออกแบบจนเกิดกิจกรรมร่วมกัน ที่เราทำบ่อยๆซ้ำๆมันจะกลายเป็นนิสัยร่วมกัน แบบดีๆนะครับมันคือกำหนดออกแบบได้หมดนะครับฉลาดรักษา คือจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสามารถไปเขียนเป็นหลักทฤษฎีได้นะครับคำว่าฉลาดรักษาเราจะรักษาแบบใดอย่างเช่น ขอแค่เคยรักษาอะไรดีๆเล็กๆน้อยๆเช่นรักษาการที่ ถ้าเราทำงานแล้วเดินแล้วยืนเยอะใช่ไหมเราก็กลับมานอนเอาก้นชิดผนังแล้วก็ยกขาสูงแล้วก็นวดตัวนะครับแน่นอนเราอาจจะฟังทีวีดูทีวีเราอาจจะเล่นสมาร์ทโฟนแต่เราแทรก การนอนยกขาสูงเข้ามานะครับถ้าแถมการหายใจถ้าแถมเรื่องมุทาลิ้นคอคางไหล่หลังท้อนทวาร ถ้าแถมเรื่องการใจเย็นแบบพิเศษเข้าไป ก็ยิ่งดีนะครับเนี่ย เราจะรักษาการที่เราปฏิบัติได้แบบนี้มันเหมือนกับการที่เรารักษาการตั้งใจเรียนได้ดี นะครับก็ได้ทั้งหมดถูกไหมครับหรือการที่เรารักษาการมีสติในตอนนี้ ในการที่เราจะ ฝึก ความใจเย็นแบบพิเศษ ในการที่เราจะฝึก การลงตัวได้ดีแบบพิเศษนะครับลงตัวได้ดีแบบพิเศษของตัวเราเองลงตัวได้ดีแบบพิเศษของเราร่วมกัน หรือง่ายๆก็คือ คนที่แบบ ก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่จะหมั่น มาดูลมหายใจมาดูสติในลมหายใจบ่อยๆตลอด นี่ก็คือในหัวข้อของฉลาดรักษาทั้งหมดโอ้โห เราอยากรวยมากๆเราเข้าใจการสร้างนิสัยรวยแล้ว เรารักษาการออมเงินอย่างเช่น ออมเงินวันละบาทเอาเงินมาวางเลยใส่ไอ้ โหลก็ได้นะครับใส่ไอ้กระบอกก็ได้1บาทตึ้งตึ้งตึ้งเพื่อให้เคยชินกับการออมส่วนในวันที่จะเอาไปฝากธนาคารจริงๆเนี่ยฝากเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่เราสร้างสมองและมือเนี่ยมันเคยเอาเงินมาใส่กระปุกอะไรประมาณนั้นนะครับยกตัวอย่างนะครับไม่ต้องทำตามผมนะรักษาการที่เราเคยไปค้าขาย เคยแบ่งเงินเป็นกลุ่มต่างๆแล้วเอาไปลงทุนในลักษณะต่างๆนะครับ เรารักษาไว้ก็คือคนที่ไปออมเงินวันเดียวไม่มีผลนะแต่ถ้าคนที่ รู้ว่าเรากำลังฝึกให้เราเคยออมโดยการนำเงินไปใส่ไอ้กระบอกทุกวันวันละบาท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  นิสัยจะเคยลงทุนอย่างเช่นถ้าคนเคยทำบัญชีเนี่ยก็จะเคย วันเดียวไม่ได้ผล ต้องหลายๆวันไปออกกำลังกายวันเดียวไม่ได้ผลต้องหลายๆวัน แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แนะนำไปแล้วคือการที่เราถอดถอนตนเองออกจาก ความรู้สึกการคิดการพูดการทำที่ไม่ดีแล้วมากำหนดออกแบบความรู้สึกการคิดการพูดการทำที่ดีในทันที ซึ่งตรงนี้นะครับการฉลาดรักษาเนี่ยหลังจากที่ ทำกันบ้านจากวิดีโอหมายเลขต่างๆมาหมดแล้ว นะครับจาก5บทเรียนมาครบแล้วหรือบทเรียนที่ท่านออกแบบเองก็ได้นะ แล้วดึงมาใช้ กับการรักษาที่ท่านเห็นว่าใช่ว่าดีมันอาจจะเป็นการลงตัวก็ได้ มันอาจจะเป็นการกำหนดกิจกรรม มาเสริมสร้างชีวิตเราก็ได้นะครับได้หมดเลยนะครับ มันอาจจะเป็นการที่ เรารู้เครื่องมือเฉพาะของเราเครื่องมือเฉพาะคืออะไร ใจเย็นพิเศษ เข้าจุดได้ทันที เคยทำได้เคยทำถึงเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ อาจจะเป็น Plan Do Check Act นะครับ ได้หมดนะครับอาจจะเป็นคล้ายๆ ลอกเลียนแบบพุทธกิจวัตรมาก็ได้นะครับได้หมดเลยอาจจะเป็นการรักษา สภาวะความก้าวหน้าดีๆของครอบครัวของหน่วยงานขององค์กรของเราก็ได้ นะครับ มันคือเกมที่ ผมมองว่าถ้าคนมาคุยกัน แล้วไปถึงจุดที่ เราจะรักษาร่วมกันจริงๆนั่นแหละครับ คือคำตอบที่ผมอยากจะให้บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เราไปได้อะแต่ปัญหาคืออะไรครับ เราไม่ได้เคยไปถึงคำตอบที่ใช่ แล้วรักษามันไว้อย่างเช่นคำว่า จุดเปลี่ยนของชีวิตผมก็คือไอ้เรื่องใจเย็นแล้วเข้าจุดแล้วเคยทำได้เคยทำถึง จุดเปลี่ยนก็คืออ๋อ คุยไปพูดไปนึกไปมันเยอะ กำหนดกิจกรรมเป็นตัวเลือกเดียวตอนนี้ให้มันชัดเจนไปเลยดีกว่าเนี่ยนี่คือจุดเปลี่ยนนะครับอ๋อ เดี๋ยวมันจะงงๆไปกันหมดอ๋อตอนนี้เนี่ย คุณงงหรือคุณลงตัวคุณจับจุดจับจังหวะได้ไหมนะครับคุณลงตัวดีไหมนะครับตอนนี้สำคัญที่สุดเราลงตัวไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องลงตัวสมบูรณ์ perfect ไปตลอดไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันคือการที่เราพึงพอใจเรารับได้หรือเราแค่ปรับมาอ่ะอย่างตอนนี้ง่วงๆเฮ้ยดามอย่าไปง่วงๆอยู่อย่างนั้นออกไปเดิน ออกไปล้างหน้า อ่ะหรือจะไป อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้สบายไปเลย ก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่การที่แบบ งงๆแล้วเราไม่ย้ายมาจุดที่มันจะลงตัวมันจะดีนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ย เราจะทำยังไงดีอ๋อเติมไฟพลังขับเคลื่อน เดินแบบดีๆดีกว่าเดินแบบที่อารมณ์อาการดีเดินแบบที่สติลมหายใจมุทราลิ้นคอคางไหล่หลังท้องทวารดีแปลว่าอะไรครับตอนคำว่าลงตัวของผมตอนนั้นน่ะก็คือการย้ายมาจุดที่มันจะ รู้สึกดี ไม่จมอยู่ความที่มันแย่ๆ ไม่จมอยู่กับอิริยาบถเดิมๆอะไรประมาณนั้นนะครับแต่เราแค่เรามามองต้นไม้เราเดินดูอย่างเช่นเรานั่งอยู่ที่โต๊ะอย่างเดียวอย่างเงี้ยโอ้โหมัน บรรยากาศมันจะพาไปอย่างเช่นถ้าเรานั่งอยู่กลุ่มคนเยอะๆแล้วกลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยเขาเรียกว่า ทรงสภาวะเดิมๆแต่มันไม่ลงตัวมันเหมือนกับ ผลาญเวลาเล่นๆเนี่ย พลังงานมันจะส่งผลกับเรานะ แต่การที่เราไป กระโดดออกไปซะ แล้วเราไป สร้างสภาวะพลังดีๆเนี่ย พลังดีๆที่เพิ่มขึ้นตลอดคุณค่าดีๆที่เพิ่มขึ้นตลอดการสร้างสรรค์ที่ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นสนามและเวทีสร้างสรรค์ที่ชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น นะครับก็ต้องย้อนกลับไป 4 7 5 5 4 4 4 3 8 อะไรอีกนะครับก็ ไม่อธิบายซ้ำนะครับแต่อยากจะบอกว่า มั่นใจว่าขอแค่เพียงพวกเรานะครับ ไปหาจุดที่ใช่แล้วฝึกการรักษา ให้ดีนะครับแต่ปัญหาคืออะไรครับเวลาที่เราไปเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วเราบังเอิญจมไปกับมัน แย่ไปกับมันจริงๆนั่นแหละ ฟื้นตัวกลับมาด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรม ด้วยการย้ายจุดก็ต้องย้อนกลับไปอีกว่า เราต้องเคยชินกับการสร้างสภาวะดีๆเอาไว้แล้วเราย้ายกลับเข้ามาบ่อยๆ นั่นแหละนะครับก็คือ ขอตีขลุม ว่าทั้งหมดเนี่ย คือการฉลาดรักษาโอเคไหมครับเอาไว้คุยกันนะครับถ้าถามว่าวิดีโอนี้คืออะไรเอาไว้คุยกันเพื่อ ให้รู้ว่า เราอยากร่ำรวย แต่เราไม่ได้รักษานิสัยรวยเราไม่ได้รักษากิจการ แต่กว่าก่อนที่จะเป็นกิจการนะครับ สำคัญที่สุดก็คือการรักษา ความสัมพันธ์ที่ดี แบบดีจริงๆเพราะว่าทุกวันนี้ผมเห็นข่าวคนที่แบบ มีเล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงแล้วก็สุดท้ายที่สุดเนี่ยมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับขอบคุณครับ